ฉันก็รู้ว่าฉันนั้นเก็บตัวและคิดมาไปรู้ว่าฉันไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใครเข้ามาปฏิเสธกับทุกทุกคนอยู่เสมอ Good m o r n n n g จ้า everybody เมื่อคืน oh, morning, <c oughs> คทำงานหนึกไปหน่อยอจะเลิกงาน้องปีสามนะเวลาที่สมองมันลั่นแล้วเขียนบทเนี่นะมันลืมวันลืมเดือนไปเลยจริงนะ ออน้องการเดี๋ยวเย็นนี้เรามาฉลองกันหน่อยดีไหมฉลองอะไรคะพี่อา้าวก็ฉลองความสําเร็จให้กับประนอมไงให้โครงการเนี่ยมันสําเร็จลุล่วงไปก่อนดีไหมคะออพี่คะพรยังไม่ค่อยไว้ใจคุณชายทัศน์สักเท่าไหร่เลยนะคะไม่รู้ว่ามีแผนการจะมาตลบหลังรถทีหลังหรือเปล่าแล้วก็อย่างไอ้ข้อตกลงที่ขอติดต่อผ่านทางประนอมคนเดียวเท่านั้นเนี่ย มันดูปแปลกๆหมคะคุณชายคะคงจะเห็นว่าประนอม,มทำงานเก่งมั้งคะคุณพรพันธ์ทำงานเก่งจนใครๆก็อยากทำงานด้วยแล้วยิ่งถ้าทำงานด้วยกันบ่อยๆก็อาจจะเห็นหน้ากันไงละกันยาเฮ้ยพูดกันแต่ฝ่ายบ้านนี่อยู่ได้หน้าเบื่อชัดเลยพันสนรพันศนศเบื่อแล้วพันสอนเบื่อแล้วใช่ยไหมลูกคุยเล่นกันดีกว่าเร็ว น้ำมนต์ว่าปิดเทอมเนี้ยพาพันรอรไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงสักสามสี่วันดีไหมคะจะได้ไม่เสียเวลาการทําง,งานของคุณแม่มากแ,แม่ไปไหนไม่ได้แล้วลูกเพราะแม่ได้เริ่มงานเขียนแล้วเนี่ยแม่ไม่สามารถทิ้งงานได้เลยเวลาที่สมองมันแล่นเริ่มเขียนงานเนี่ยแม่ไม่สามารถเที่ยวไหนหรือทำอะไรได้อีกแล้วรออีกสักสามสี่เดือนนะลูกนะค่อยว่ากันหน่อยเนาะโอ๊ยตายแล้วทำไมมันยังรู้สึกมึนๆหัวอยู่เลยอะสงสัยนอนน้อยมั้งไปนอนต่อดีกว่า ไปละใส่น้อมน้อยหนึ่งไปละไ, <c oughs> ไม่เป็นไรนะพันจรถ้าเกิดว่าอยากไปจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนะ้าพาไปเอาไหมใครอยากไปก็ไปเองเหอะ <c oughs> สอนอะไรคะ่ะคุณพทดโทรเข้ามาทำไมคะไม่ดีหรอกมั้งคะเดี๋ยวใครเห็นเข้าจะสงสัยเอานะคะก็ได้ก็ได้คะ่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะค่ะใครโทรมาหรอคะอ่อเพื่อนคะ่ะเพื่อนนอมคะ่ะนอมขอโทษนะคะ างน้อมจะบอกเขาอย่าโทรเข้าบ้านไม่เป็นไรหรอกคะ่ะเป็นเพื่อนก็ต้องติดต่อหากันบ้างแล้วเป็นเพื่อนที่ไหนหรอคะเ,ออเพื่อนเพื่อนนี่ทำงานนะคะงั้นน้ำมนต์ก็คงจะไม่รู้จักน้อมขอตัวก่อนนะคะที่พี่น้อมบอกว่า ชีวิตนี้ไม่เหลือใครแล้วคงไม่จริงแล้วใช่ไหมคะ ฮะลโหลโหใกล้ถ oh, ึงแล้วหรอี่มาเร็วดีนะคุณเนี่ยสงสัยจะขับรถซิ่งหน้าดูเลยอะอ่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันโอเคโอเคนัดใครไว้ล่ะเพื่อนฉันบอกแกแล้วไม่ใช่เหรออย่านัดผู้หญิงมาที่นี่ไร่ของฉันไม่ได้มีไว้ให้แกพาผู้หญิงมาเที่ยว พี่ทัศหัดมองผมในด้านอื่นบ้างก็ได้นะยังไงอะด้านอยู่ถึง,ถงแกเป็นยังไง ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่ทัศน์คิดแล้วกันแล้วที่กลับบ้านดึกๆๆดนทุกวันเนี่ยแกไปทำอะไรถ้าไม่ได้ไปซ้อมดนตรีบ้าบอก็คงจะพาผู้หญิงไปเที่ยวตามผับตามบาร์ทุกวันนี้ฉันยังไม่แน่ใจนะว่าแกไปเรียนหนังสือบ้างหรือเปล่าถ้าฉันไม่บังคับให้แกมาทำงานที่นี่แกคงจะเอาเวลาไปทำตัวเละเทะย,ยิ่งกว่านี้ ได้แอบอีกนานไหมปนอมฉันไม่ได้แอบนะคะก็แค่เห็นคุณสองคุณคุยกันอยู่อะ่ะก็เลยไม่อยากกวนสวัสดีค่ะคุณพาดไม่คิดว่าจะเจอคุณที่นี่เลยนะคะโอ้แม่ เออจริงๆเลยอ่ะเอ๊ะแต่ปกติเห็นคุณทำงานที่ร้านมาที่ทำไมฉันฉันอ๋อฉันจะมาขอขอบคุณคุณอีกครั้งไงคะแล้วก็แล้วก็มีเรื่องจะมาปรึกษาด้วยออกไปคุยกันนอก ที่ร้านกาแฟค่ะเธอไปรู้จักในพ่านแต่เมื่อไหร่ คุณว่าไงนะคะเนี่ยฉันไม่ชอบพูดอะไรซ้ำๆและฉันมั่นใจนะว่าเธอได้ยินที่ฉันถามอย่างชัดเจนแต่ที่เธอไม่ตอบเนี่ยเพราะยังคิดเรื่องโกหกไม่ทันใช่ไหมเออคือฉันฉันเคยขอร้องคุณพาดให้ช่วยคุยกับคุณเรื่องโครงการสร้างฝ่ายนะคะฉันคิดว่าส่วนหนึ่งที่คุณยอมเปลี่ยนใจเนี่ยอาจจะเป็นเพราะคุณพาดฉันก็เลยจะไปขอบคุณเขานะคะเนี่ยเธอไม่สนิทสนองวันในพาดตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันฉันเห็นว่าคุณน้ำมนต์เป็นเพื่อนสนิทของคุณภาคนะสิคะฉันก็เลยกล้าหอร้องนายภาคเคยเป็นเพื่อนสนิทสมกับน้ำมนตแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนี่คุณไม่สามารถตัดขาดความเป็นเพื่อนของคุณน้ำมนกับคุณภาคได้หรอกนะคะเหมือนที่เธอตัดขาดจากฉันไม่ได้สักทีใช่ไหมคุณพูดอะไรนะคะ ฉันชักจะเชื่อแล้วสิเธอชอบฉันจริงๆถึงได้หาเรื่องมาเจอหนะ้าฉันได้ทุกวันลายรูปท,ที่ขโมยฉันไปไม่ต้องคืนหรอกนะฉันให้คงไม่ดูเวลาที่คิดถึงฉันก็แล้วกันนี่ฉันไม่ได้ขโมยรูปของคุณนะฉันจะเอาไปซ่อมให้ตั้งหากล่ะใครจะไปขโมยรูปของคุณิดอเลรบ,บ้าเนี่ยใครจะไปชอบคนอย่างคุณ คนน้ำมันม